สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafanค่ะ พ้อกันอีกแล้วจ้า หน้าหลังสวนคือเก่าจ้า ตอนแลงค่ะ อันนี้ก็ได้ กินข้าวแล้วมะ วันนี้มาเอ็ดแต่วันนี้ เอื้อยนภามากินโยเกิร์ต โยเกิร์ตกับผลไม้ นี่จ้ะ เต็มถ้วยเลย อันนี้เป็นอาหารนั้นตบท้ายเนาะค่ะเนาะ เวลาเรากินอันอันนั้นแล้วล้างปากมะ อืม โยเกิร์ตพันเซอร์อัน อยู่นี่พันเอิญน่ะแปซิกะ มันเป็นผลไม้ลูกสีอัน มันสิเป็นข้นๆค่ะ ลูกมันสิออกเป็นสีออกส้มเหลืองๆส้มๆ เบิ่งเอ้ยไปเอาเอามาให้เบิ่งเด้อคำสั่นเด้อทาทาแป๊บหนึ่งจ้ะ นี่ นี่จ้าหน้าตาแปซิเกอร์เพิ่นเอิ้นแปซิเกอร์ สิเป็นผลไม้แบบนี้จ้ะเบิ่งเอานี่เอ้ยเบิ่ง มันสิเป็นขนน้อยๆแต่แซ่บเด้อค่ะ เอามื้อหน้าจั่งกินนะเบิ่ง อันนี้ก็ได้นี่นี่ค่ะแซ่บ หอมนุ่มปาก เพิ่นสิซอยเป็นต้นน้อยๆใส่ อันนี้ก็เอยตุ๊กตากินอันโยเกิร์ตเสิร์ฟแปซิเกอร์ แปซิเกอร์เขาว่า อืม บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นลูกเด้อ ก็เพิ่นก็เอิ้นแปซิกคือกันนี่บ่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เสิร์ฟเป็นอันนี้ อันนี้เขาจะเอาไปเสิร์ฟตู้เย็นไว้ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็เสิร์ฟเป็นกระปุกเลยเด้อค่ะนี่ นี่ห้อยๆซิมีอยู่สิบสองลูกค่ะ สิบสองลูกเอ้ยจ่ายไปแค่สี่เหรียญ สี่เหรียญก็เป็นบ้านเฮาก็จักบาทซั่นก็ประมาณเด้อจ้ะเด้อ สี่สามสิบสอง <coughs> เบิ่งอันสองเหรียญก็ประมาณหกสิบหกก็ประมาณเกือบร้อยสองเกือบสองร้อยเนาะค่ะเนาะเกือบสองร้อยบาทบ้านเราถ้าได้คิดเป็นเงินบ้านเราก็ได้สองร้อยสองร้อยห้าสิบเนาะนี่ประมาณก็แล้วแต่อัตราเงินขึ้นเงินลง อืม แซ่บหมดล่ะ นุ่มปาก อ่ะ แดดมาพอดี แดดก็ออกตอนแลง อันนี้ก็คลิปนี้ก็เอ้ยตุ๊กตากินโยเกิร์ตกับอันเสื้อลูกแปซิกแปซิเกิลเพิ่นเอิ้นแซ่บค่ะ เอาบัดนี้ก็เจอกันคลิปหน้าบ่ค่ะนะจักหน่อยจักอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็นไปต้มกาแฟ ต้มกาแฟดื่มก็สบายๆค่ะ เอาค่ะ เจอกันคลิปหน้าก็ก็พ่อแม่พี่น้องมีความสุขนอนหลับฝันดีก็ก็ดูแลสุขภาพเนาะค่ะเนาะก็มีแต่เอ้ยก็มีแต่เว้าซะว่าดูแลสุขภาพสมัยนี้ก็อันเฮ็ดตามคำแนะนำของเพิ่นบอกอะบ่ค่ะล้างมือบ่อยๆอย่าไปอันชุมนุมกันในที่มันคนหลายก็บ่ไปค่ะก็ใส่ผ้าปิดปากถ้าไปนำที่ชุมชนเนาะค่ะเนาะอ่ะก็พ้อกันคลิปหน้าสไตล์เอ้ยตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ